สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกคนนะคะ พบกับเหน่งเน้งเองค่ะธิดาหวังดำรงเวช CEO ของ Benz Motor Mall และวันนี้นะคะเน้งอยู่กับรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะ ที่เป็นโปรไฟล์สุดหายากเวอร์นะ เรียกได้ว่ามีไม่กี่คันในประเทศไทยจริงๆสำหรับโปรไฟล์แบบนี้ค่ะ เน้งอยู่กับ Panamera 4 E-Hybrid นะคะ ที่เป็นตัว Sport Turismo บั้นท้ายสุดหรูและสปอร์ตเท่ในสไตล์ Shooting Brake นะคะ มีไม่กี่คันในประเทศไทยจริงๆ และเป็นรถจาก AAS ที่ยังมีวารันตีศูนย์ AAS สุดสบายใจ เข้าได้ถึงปี 2027 เลย แถมราคาคือฟังแล้วเนื้อเต้นเลยค่ะ เพราะอยู่ใน range 4 ล้านกว่าๆเท่านั้น แถมยังประหยัดกว่ารถใหม่ไปเป็น 5 ล้านนะคะ กับคันนี้ที่วิ่งแค่ 40,000 กิโล และมีออปชั่นที่เปย์รัวๆ จ่ายเพิ่มมามูลค่ากว่าล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าฟินจริงๆสำหรับใครที่กำลังจะหาซุปเปอร์ car สักคันที่อยู่ใน range งบประมาณ 4 ล้านกว่านะคะ เรียกได้ว่าจะไปหาเวอร์ชั่นที่สุดกว่านี้เนี่ยยากมาก จะหาโปรไฟล์ที่ดีกว่านี้เนี่ยยากมากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังหา Porsche อยู่หาซุปเปอร์ car ในงบ 4 ล้านกว่านะคะ สามารถแท็กเขานะคะรัวๆเข้ามาดูแชร์ให้เขาได้ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ค่ะเราอยู่กับ Panamera คันงามผ่านช่องทางไลฟ์สดนะคะ ทั้ง 2 ช่องทางพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook และ YouTube นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากทักทายในคอมเมนต์และสามารถฝากคำถามต่างๆ ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเน้งจะคอยมาตอบให้กับทุกคนนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่กันยาวๆเลยเพราะออปชั่นของ Panamera 4 e-Hybrid คันนี้เรียกได้ว่าอัดแน่นจัดเต็มทุกตารางนิ้วจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ไหนเป็นยังไงบ้างนะคะ คอมเมนต์สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วนะคะ วันนี้
ทางบ้านบอกสวัสดีค่ะรถสวยเวอร์มาก ราคาเท่าไหร่คะ มีเริ่มถามราคากันแล้วนะคะ
โอ้โหถูกมากนะคะ เอาแบบเป๊ะๆนะ 4 ล้าน นะเอาใหม่นะ
โอ้โห
4,595,000 คือมันคือ
ป้ายแดงเท่าไหร่คะเนี่ย
เหมือนลด 60%
โอ้โห
นะคะ จากรถใหม่ในขณะที่ยังใหม่กริบ 40,000 โล แล้วเป็นรถที่ยังมีวอศูนย์ AAS อยู่หาตัวจับยากเลยอะนะ
ถึงปีไหนคะคุณเล้ง
น่าจะเป็นคันเดียวในตลาดเลยที่ได้โปรไฟล์นี้คือทั้งเป็นตัว Sport Turismo ทั้งได้สี Crayon ทั้งออปชั่นเต็ม AAS ทั้งมีวอ AAS อะคือมันเป็นการรวมปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นยากอะ4
ครบทุกอย่าง
อย่างพร้อมกันอะอยู่ในคันเดียว
อยู่ในคันเดียว
แล้วจะไปหาที่ไหนนะคะ โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาพาไปรู้จักนะคะกับน้องพานาที่เป็นเวอร์ชัน Sport Turismo คันนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คือต้องบอกว่าโอ้โห ภายนอกนี่ก็ดูเด่นเป็นสง่าจริงๆ โอ้โห ที่สุดแห่งออร่า แล้วเป็นออร่าที่ใช้แบบ everyday car ได้ด้วยอะ่ะ คือไปกันได้แบบ 4 คนนี่คือสบายๆ สวยๆ นะ เป็น everyday car ได้จัดๆ นะคะ กับ Panamera 4 e Hybrid สีหล่อขนาดนี้แน่นอนนะคะ Crayon เฉพาะสี Crayon นี่ก็เพิ่มมา 200,000 กว่าบาทแล้ว นะคะ ซูมให้เห็นความเงาความรักษานะคะ ความเป็นสีเทานมนะ ที่ทุกคนนี่คือกรีดร้องและตามหากันมามากที่สุดนะคะ จุดเด่นของพานาคันนี้เนี่ยนอกจากสีแล้วเนี่ยนะคะ พาไปดูตรงก้นก่อนเลยนะคะ เพราะเขาเป็นเวอร์ชัน Sport Turismo ที่มีในไทยแบบนับนิ้วได้ พานาที่คุณเห็นคันอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นก้นแบบ ลาดลงไปธรรมดาเนาะ แต่ว่าคันนี้นะคะก็จะเป็นทรง shooting brake หรือว่าในภาษาไทยของเราเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับทรงแวนเป็นทรง estate นะคะที่มีพื้นที่ด้านหลังเนี่ยยาวมา เฮ้ย ซึ่งมันทำให้เกิด feeling ที่แบบเอ้ย มีความสปอร์ตขึ้น มีความลุยขึ้น มีความ adventure ขึ้น และที่สำคัญ unique ไม่เหมือนใครเลยจ้ะ คนอื่นจะขับพานาแบบไหนฉันไม่รู้ แต่ฉันขับพานา Sport Turismo คืออย่างหล่อนะคะ แล้วนอกจากนั้นต้องบอกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยคือกดมาเต็มจริงๆสำหรับเพจออปชั่นนะคะ ตั้งแต่อ่ะไล่วนไปเลยแล้วกันเนาะไหนๆอยู่ท้ายแล้วนะซูมนะให้ดูนิดนึงนะคะ ปลายท่อของเรานะคะเป็นท่อคู่นะสองฝั่งอย่างหล่อนะคะ ตัวปลายท่อคู่นะคะที่เป็นรมดำนะคะ หลังคาดำหูช้างดำมือจับดำนี่คือใช้เงินแลกมาทั้งนั้นนะคะ ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าในโลกของ Porsche เนี่ยคือคอนเซปต์โลกนี้ไม่มีอะไรฟรีอย่างแท้ true นะคะ เพราะว่ามือจับดำหูช้างดำต่างๆ นี่ก็คือหลายหมื่นบาทแล้วทุกคน แค่การ config ให้เป็นสีดำนะคะ นอกจากนั้นค่ะล้อแม็กลายสปอร์ตหล่อมากนะซู
ตัวนี้แต่งมาไหมคะคุณเอง
มให้ดูหน่อย ตัวนี้เนี่ยคือเป็นการ config จากโรงงาน Porsche เลยค่ะน้องยา ล้อแม็กขอบ 21 นะคะ เป็น Panamera Sport Design Wheel แล้วไม่ใช่เวอร์ชัน Sport Design Wheel ธรรมดา สั่งเป็นตัว Jet Black Metallic ค่ะทุกคน ก็คือเป็นล้อแม็กสีดำ metallic เงาจากโรงงาน Porsche ค่ะ หล่อไหมเท่ไหม สุดๆไปเลยนะ ไม่สามารถที่จะหาได้อีกแล้วนะคะ แล้วพอเวลาที่สีดำเนี่ยเนาะดำหูช้างเอ่ยดำล้อแม็กเอ่ยมันตัดกับ Crayon อ่ะ มันดูแบบยิ่งทำให้มันดู dimension ดูมี definition ดูมี dimension มากขึ้น ลงตัวมากๆนะคะ ตัวสี Crayon เองอย่างที่บอกไปแล้วนะ 172,000 บาทถ้วน เฉพาะค่าสีสุดพิเศษนี้นะคะ ด้านบนก็ยังจะเห็นตัวหลังคา panoramic roof บานใหญ่ยักษ์อีกต่างหากนะคะ ที่ทำให้เราที่แบบ ได้กรีดร้องกันแบบรัวๆเลยนะจ๊ะนะคะ ตอนที่เราจะไปข้างในนะคะ ก็จะ บอกกันอีกนิดนึงนะโอ้เนี่ยทุกคนเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะว่าเฉพาะตัวที่เป็น paint ดำอะเนาะ หูช้างดำ ล้อแม็กดำนะคะ ปลายท่อดำนะ ให้ทายสิว่าเฉพาะค่าดำเนี่ยเท่าไหร่น้องยาลองทายสิขำๆน้องยา เนี่ยค่าทำให้เป็นสีดำเนี่ยเท่าไหร่
อืม
จากในโรงงานอะ
50,000ได้ไหม
50,000ว่าเยอะแล้วไหนตากล้องลองช่วยทายหน่อย
แล้วก็ทายเลยคะ
คิดว่าเท่าไหร่ค่าดำ100,000อ่ะเฉลยเลยนะ
เฉลยได้ไหม โอ้โห
349,000 ค่ะ
ทายต่ำเกินไป
เฉพาะค่าดำ metallic ทุกคน เพราะฉะนั้นถามว่าแทนที่เราจะต้องไปจ่าย 349,000 ในศูนย์ Porsche เพื่อ config สิ่งเนี้ย นี่คือรวมอยู่ในตัวรถเลยอะเหมือนได้ฟรีอะ
อันนี้มีมาให้แล้ว
เอาจากไหนได้กว่านี้อีกนะคะอ่ะก่อนที่เราจะเข้าไปดูความหล่อเหลาเอาการภายในนะ เราก็จะมาดูที่ตัวออปชันหลักอีกตัวหนึ่งก็คือไฟหน้า LED Matrix นะคะ ตัวนี้ที่เป็นไฟหน้าตัวท็อปค่ะ ไฟหน้าตัวท็อป LED Matrix ตัวนี้ก็เช่นเคยค่ะ ฟาดฟาด 140,000 บาทจ้ะ เอากับเขาสินะคะ คราวนี้เราเข้าไปดูข้างในกันเนี่ย ทุกคนดูดิ มือจับที่เป็น High Gloss Black Metallic หล่อไหม ยังหล่อ
หล่อมาก
นะ300,000กว่า ต้องหล่อแล้วล่ะนะ300,000 กว่าต้องหล่อหล่อขึ้นมาเลยอะเนาะโอเค
ต้องรอ 300,000 ต้องรอ
คราวนี้ค่ะ เข้าไปดูภายใน โอ้โห เป็นคันที่มีรสนิยมจริง ๆ นะ ต้องบอกว่าคันนี้ config มาจากโรงงาน Porsche แบบ
เบาะสีสวยมากเลยอะ
ต้องเป็นคนรัก Porsche จริง ๆ เป็นแบบเป็น product expert ของ Porsche ที่ config เองนะคะ คันนี้นะคะ จะไม่ใช่เป็นลูกค้า config นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามันเข้ากันสุดๆ คุณ ภายนอกเป็น Crayon ตัดดำ metallic ภายในก็เป็น two-tone Crayon Black อีก คือมันเป็นการจับคู่สีเดียวกันกับภายนอกค่ะ ก็คือ Crayon ตัดดำนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะทุกคนรู้ไหมว่า ภายในสี Crayon ตัดดำตัวนี้ แล้วเขาใช้เป็น smooth finish leather ก็คือเป็นหนังคล้ายๆกับหนัง Nappa ค่ะ ก็คือหนังไม่มี grain นะคะ เนียนทั้งตัวแบบนี้อ่ะน้องยาลองทายอีกทีหนึ่งสิว่าเฉพาะภายในสุดพิเศษนี้กี่บาท
ภายในขอทายว่า100,000 200,000
100,000 200,000ก็เยอะมากแล้วนะ แต่จะบอกว่า 300,000จ้ะ
โอ้โห300,000
300,000ได้ทอน 900จ้ะ 299,100 บาท กับ Black Two Tone Leather นะคะ Black and Crayon Smooth Finish Leather ตัวนี้ โอ้โห เรียกได้ว่าต้องเอาเท่าไหร่อะนะ
แสดงว่าได้คันนี้ไปนี่คุ้มมากๆเลย
คุ้มสุดๆ คือซื้อกับเราแค่4,509,000อ่ะ แต่แต่ละอย่างที่ใส่มานี่คือเต็ม
ใช่จัดเต็มสุด
แบบไม่กักเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะทุกคน คราวนี้อยากให้ซูมให้ดูช่องแอร์นิดนึงนะ คันนี้เนี่ยเป็นคันที่ลง detail จริงๆนะคะ เพราะแม้แต่นะรายละเอียดนะคะ ช่องแอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นภายนอกนะคะ ที่เป็นปลายท่อต่างๆเนี่ยมันถูกออกแบบ config มาอย่างลงตัวมากๆนะคะ เลิศหรูมากๆเลยนะ เนี่ยแม้แต่ตัวกระจกมองข้างกับตัวมือจับที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ได้รวมอยู่ใน 300,000นะด้วยนะ กระจกมองข้างนี่อีก 30,000 มือจับอีกหมื่นกว่าพระเจ้าสุดยอดจริงๆนะคะ คราวนี้ค่ะทุกคนมันก็จะมีความพิเศษไปมากกว่านั้นอีกนะซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งแล้วก็เข้าไปคุยกันนะ อุ้ยใครจะหาแบบพานาสักคันนะ หรือว่าซุปเปอร์คาร์ใน range 4 ล้านกว่านะคะ ไม่สามารถที่จะพลาดคันนี้ได้เลยนะคะอ่ะเราลองมาดูกันนะคะว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างนะจุดนี้นะจ๊ะนะคะ โอ้โห ภายในหรูหรามากจริงๆ ใหม่กริบนี่วิ่ง 40,000 จริงเหรอเนี่ย คือจะบอกว่าสภาพเหมือนวิ่ง
ๆของแท้
4,000 เลยอะสภาพเหมือน 4,000 เลยน้องยาดูดิ ปุ่มเปิ่มเนี่ยนะคะ
หรูหรามากเลยอะ
ไม่มี scratch เลยเนาะ
รู้สึกแบบ
ใหม่มากมีbadge Panamera ข้างในนะคะ trim ตัวนี้เป็นคาร์บอนทั้งหมดนะคะ ตัวนี้นะคะข้างในนะคะเดี๋ยวซูมนะจะซูมซูมตรงแผงประตูก็ได้จ้ะเนาะ trim เนี่ยเป็นคาร์บอนหมดเลยนะ พวกนี้จ่ายตังค์หมดเลยนะคะ คอนโซลด้านบนก็เป็น smooth leather นะตัดด้วย stitching สี Crayon นะคะ พวงมาลัยเป็นคาร์บอนหมดนะคะ เลิศกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ นอกจากในส่วนของดีไซน์ต่างๆนะข้างบนนี่ค่ะหลังคา pano roof บานใหญ่นะเลิศหรูโออาอลังการสุดๆ
ข้างหลังก็มีไปถึงข้างหลังเลย
ยาวไปจนถึงข้างหลังเลยนะ เดี๋ยวเราสองคนจะไปนั่งเบาะหลังโชว์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ทีนี้นอกเหนือจากออปชันในเรื่องของความสวยงามและดีไซน์แล้วนะคะ คันนี้เนี่ยในส่วนของ Sport Exhaust ทั้งตัวเสียงท่อที่เกิดขึ้นจริงต่างๆนะคะ ก็จัดมาให้เต็มนะคะ ในเรื่องของระบบการขับขี่นะคะ ก็มีออปชันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะด้านความงามอย่างเดียวนะที่จัดมาเต็มนะคะ ในเรื่องของ performance นะคะ ก็จัดมาเต็มอีกเช่นกันค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป นั่งหลังกันนิดนึงดีกว่าเนาะ
ได้เลยค่ะ
เนี่ยนะทุกคน เนี่ยทุกคน trim คาร์บอนเนี่ย114,000นะคะ อยากจะบอก นะ แล้วก็ ตัว sport steering wheel ตัวนี้อย่างเดียว 50,000
โอ้โห
เฉพาะพวงมาลัยตัวนี้
เฉพาะพวงมาลัย
50,000 นะคะ Lane Change Assist ก็มีนะคะ แล้วก็ Sport Exhaust นะคะ อย่างเดียวก็ 200,000 กว่า ทุกคน สุดยอดนะคะ คันนี้ยังมีตัว Power Steering Plus อีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่อง performance นี่ก็คือเต็มที่เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปนั่งเบาะหลังให้ดูหน่อยเนาะ เพราะว่าเป็นพานานะคะ บางคนก็ ใช้นั่งมากกว่า 2 ท่านค่ะ ในชีวิตประจำวันนะคะ ว่าข้างหลังนั่งสบายไหมนะ เดี๋ยวเราก็จะไปโชว์กันหน่อยนะคะ เข้าไปนั่งข้างหลังกันดีกว่า นี่นะคะ
มีหน้าจอด้วยอ่ะ
ใช่แล้วข้างหลังก็จะมีจอเป็นของตัวเองนะคะ สามารถที่จะปรับ position เบาะนะคะต่างๆได้เลยนะคะทุกคนก็สะดวกมากๆนะคะในการใช้งานค่ะ แล้วก็ปรับนะมี Luxury Climate นะคะ ปรับอุณหภูมิแยกกันได้เลยนะคะ ทั้งหมด 4 โซนนะคะ หรือว่าจะปรับเปิดปิดนะคะ หลังคา Panoramic Roof ของตัวเองนะคะ ได้ตามชอบใจเลย นั่งข้างหน้าว่าสวยแล้วนะ Two Tone Crayon อะนั่งข้างหลังอะพอเวลาเราเห็นพื้นที่แบบมากขึ้นอะยิ่งสวยหนักกว่าเดิมอีก เนาะ เพราะว่ามันจะเป็น Crayon หมดเลย แล้วก็ตัดด้วย two-tone black ข้างบนทำให้แบบ ดูเหมือนมี definition มากขึ้นนะคะ ดูมีอะไรอะไรมากขึ้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าลงตัวมาก ๆ ค่ะ
ทางบ้านถามว่าเออคันนี้เนี่ยเทียบเท่า
นอกจาก
S Class ไหมคะแบบถ้าในเบนซ์
ต้องบอกว่าคนละ Product
หรือว่าแบบสามารถเทียบกับอะไร
line กันเนาะ S-Class เนี่ยเป็นซีดานหรูนะคะ เน้นความหรูหรา เน้นนั่งสบายกว้างขวางนะคะ เน้นลุค ผู้บอนะคะ ในขณะที่แบรนด์ Porsche เนี่ยเขาจะมีกลิ่นอายของ racing cars sport cars อยู่เป็นหัวใจหลักของแบรนด์เนาะมากกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพานาเนี่ยมันเป็นรถ sports car เต็มรูปแบบเลยที่มีประตูหลังแถมมา แล้วก็มีสี่ที่นั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าหัวใจหลักของ Product ไม่เหมือนกันค่ะ หัวใจหลักของ S-Class คือความ Luxury ค่ะ ในขณะที่หัวใจหลักของพานาคือความเป็นรถสปอร์ตสุดซิ่งนั่นเองนะคะ
ทางบ้านถามว่าเออคันนี้นี่เป็นทรงอะไรคะคุณนิ้งแบบทรง SUV หรือคูปหรืออะไรพวกนี้ค่ะเป็นทรง
จริงๆ แล้วเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบกันว่า Panamera เป็นรถ Porsche เวอร์ชัน4 ประตู 4 ที่นั่งเนาะ แต่ว่า Panamera Sport Turismo คันนี้ค่ะ มีความพิเศษกว่า Panamera ธรรมดา เพราะว่าเป็นรูปทรง Shooting Brake หรือหลายคนอาจจะนึกถึงรูปทรงแวนนะ ข้างหลังเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะหลังคาเนี่ยเสา C มันจะไม่ได้เป็นเสา C เหมือนรถเก๋งค่ะ แต่มันจะเป็นเสา C ที่ยกสูงขึ้นไป แล้วก็เป็นรูปทรงกึ่งแฮชแบ็กเหมือนกับรถทรง estate ทรง Shooting Brake นั่นเองนะคะ โอเคนะคะ นอกจากนั้นนะ ขอ present ความเป็น e-hybrid ด้วยแล้วกันนะคะ เป็นรถที่แรงมาก แล้วก็เป็นแรงแบบไม่ต้องรอรอบนะ เพราะว่า kick down ปุ๊บเนี่ย แรงจากมอเตอร์ไฟฟ้ามันมาเลยนะคะ เราสามารถที่จะเติมน้ำมันเบนซินล้วนๆ แล้วไม่ชาร์จเลยก็ได้ขับไปยาวๆ เติมน้ำมันอย่างเดียว ประหยัดมากๆ เพราะเป็นระบบไฮบริดนะคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าใครรักจะชาร์จ อยากได้ feel เป็นเหมือน EV ชาตินี้ฉันไม่ต้องเสียเงินให้ปั๊มน้ำมันได้อีกเช่นกันก็สามารถที่จะชาร์จ แล้วก็ใช้ให้เป็น daily use ได้อยู่ใน range ประมาณไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อ 1 full charge ค่ะ ก็สามารถเลือกได้เลยว่าไลฟ์สไตล์ใครเนี่ยเหมาะกับแบบไหนนะคะ
อีกคำถามนะคะคุณนิ้งทางบ้านถามว่าภายในสี Crayon เนี่ยจะดูแลยากไหมคะ แบบว่าจะเลอะง่ายไหม้คะ
โอ จริงๆแล้วไม่ยากเลย เป็นสีเทาที่ง่ายกับชีวิตมากค่ะ มันไม่ได้เป็นเทาที่ขาวเกินไปทุกคน มันเป็นเทาที่มีความเทาค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นหนึ่งในสีที่ดูแลง่ายที่สุดแล้วจ้ะ
ถ้าเวลาขับเร็วเนี่ยเสียงมันจะเงียบมากไหมคะ หรือว่าแบบเสียงดังอะไรไหม
โอ้เงียบค่ะ เงียบ เงียบค่ะ พานาแล้วก็ Porsche โดยทั่วๆไปเนี่ยเป็นรถที่ เป็นการระบบเก็บเสียงดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเงียบเลย in general นะคะ อีกอันนึงเลยที่อยากจะโชว์นะคะโอ้เพราะว่าแบบ option มากเลยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว emblem โลโก้ที่อยู่ที่หัวหมอนอีกด้วยนะ ตัวนี้ก็หลายหมื่นบาทแล้วนะจ๊ะ โลโก้ Porsche ที่หัวหมอนนะคะ
ตัว e-hybrid ตัวนี้ถือว่าขับสนุกไหมคะคุณนิ้ง
ตัว e-Hybrid ขับสนุกมาก เพราะว่ามันมีความแรงค่ะทุกคนอย่างที่บอกเนาะ มันไม่ได้จากน้ำมันอย่างเดียว มันเป็นความแรงจากมอเตอร์ไฟฟ้าผสมด้วย เพราะฉะนั้นมันมีความปูดปาดจีจาดและก็ตอบสนองได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ทำให้ขับก็เร้าใจมากๆเลย
ถ้าให้เลือกว่าต้องขับในเมืองหรือขับต่างจังหวัดนี่อันไหนจะเหมาะกว่ากันคะคุณนิ้ง
โอ้จริงๆเหมาะทั้งคู่เลยนะ เวลาที่เราขับในเมืองแบบรถติดๆเนี่ยนะคะ มันก็จะมีความประหยัดน้ำมันเนาะหรือว่าถ้าใครชาร์จเนี่ยแล้วเราขับในเมืองเนี่ยตลอดไปเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องเติมน้ำมันเลยเนาะถ้าเราขับแค่ในเมือง แต่เวลาถ้าเราขับไกลๆขับต่างจังหวัด200 โลขึ้นไปเนี่ย เราก็จะต้องใช้ระบบน้ำมันอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นระบบน้ำมันที่ประหยัดเพราะว่าไฮบริดมันเข้ามาช่วยค่ะ แล้วก็มันก็มีความแรงของมัน เพราะฉะนั้นเวลาเราขับต่างจังหวัดขับยาวเนี่ยอัตราเร่งเนี่ยสูงแรงม้าสูงเราสามารถที่จะแช่ยาวอยู่ที่ความเร็วสูงได้เลย
ทางบ้านนะคะ คุณชาวิกาถามว่าขับเคลื่อนสี่ล้อไหมคะคุณนิ้ง
ตัวนี้ขับ 4 ใช่ไหม 4 4ค่ะ ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ขับ 4 ค่ะ
คุณพลอยใสนะคะ ถามว่าค่าบำรุงรักษาแพงไหมคะคุณนิ้ง
ต้องบอกนะคะว่า ยังไง Porsche ก็คือ Porsche เนาะคำว่าแพงไหมเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราเทียบกับอะไรมากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเราเทียบอยู่ในตระกูล Porsche เนี่ยนะคะ แน่นอนการ service Porsche มีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่า รถที่เป็นแบรนด์ mass อื่นๆอยู่แล้วค่ะ คำถามมาได้เลยรัวๆนะจ๊ะ
ทางบ้านบอกว่าชื่นชมทักษะคุณนิ้งในการไลฟ์นะคะพรั่งพรูความรู้จริง
อ๋อ โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ๆ คุณพิชชี่นะคะ บอกว่าคุณธีระหายไปไหนคะหลายปีแล้วอะไร
ค่ะ ใครนะ
เสียงนุ่มเหมือนคุณนิ้งน่าฟัง
อ๋อ คุณธีระหายไปไหนใช่ไหมอยากชวนคุณธีระกลับมาไลฟ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณธีระ
น่าจะเป็นเพื่อนคุณนิ้งค่ะคนนี้คุณพิชชี่ดังอะไรสักอย่าง
คุณ อ๋อ คุณพิชชี่เป็นลูกค้า
อ๋ อ
ค่ะ คุณธีระเป็นน้องชาย คุณอยากชวนคุณธีระกลับมาไลฟ์ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวว่างๆจะชวนกลับมานะคะ
ใช่ค่ะ
คุณธีระวุ่นวายกับธุรกิจอื่นๆอยู่ค่ะตอนนี้
มีคำถามจากทางบ้านมาว่าเฉลี่ยค่าบำรุงรักษาต่อปีประมาณเท่าไหร่คะคุณนิ้ง
จริงๆค่อนข้างเฉลี่ยยากนะ จริงๆค่อนข้างเฉลี่ยยากค่ะ สามารถตอบอาจจะตอบยากนะว่าเฉลี่ยเท่าไหร่ค่ะ ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานของเราด้วย แต่ว่าด้วยความที่คันนี้ยังมีวอ0 AAS ถึงปี 27 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของค่าซ่อมบำรุงส่วนนั้นก็ยังตัดไปได้อีกค่ะ ในช่วงของปี 27 นะคะ
ทางบ้านถามว่ารถเช็คศูนย์ AAS ตลอดได้เลยใช่ไหมคะคุณนิ้ง
ใช่เลยรถผ่านการเช็คศูนย์ AAS ตลอด แล้วก็สามารถที่จะเข้าศูนย์ AAS ต่อไปได้ เพราะว่าเป็นรถ AAS นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อม warranty ถึงปี 2027 อย่างที่ได้บอกไปด้วยค่ะ
ค่ะมาถึงคำถามที่ทุกคนอยากรู้นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์หรือผ่อนได้เท่าไหร่บ้างคะคุณนิ้ง
ค่ะคันนี้นะคะราคาประมาณ 4.5 ล้านเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถจะจัดไฟแนนซ์ได้นะคะดูยอดให้นะคะ ประมาณ 3,600,000 บาทค่ะ ถ้าเราผ่อน 60 เดือนจะตกยอดผ่อนอยู่ที่ประมาณ 70,000 กว่าบาทค่ะ ถ้ามีรายได้ประมาณ 150,000 ขึ้นไปก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของ Panamera คันนี้ได้แล้วนะจ๊ะ
ทางบ้านนะคะ กังวลว่าถ้าราคาขายต่อมันจะตกไหมคะคุณนิ้ง
ต้องบอกว่ามันตกมาเยอะแล้วนะ คนที่ซื้อตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่กูดไทม์มากๆ จังหวะดีมากๆ คือคุณเชื่อไหมว่าจากรถที่ออกใหม่เนี่ยเกือบ 12 ล้าน ตอนนี้เหลือแค่ 4 ล้านกว่า มันคือการทำส่วนลด 6-70% ลงมาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นซื้อตอนนี้ต่อให้ใช้ไปแล้วขาดทุนนะก็นับว่ากำไรใช้แล้วค่ะ เพราะว่ามือที่1อะขาดทุนมาให้เยอะเหลือเกินจ้ะ
ถือว่าคุ้มนะคะ ถ้าเทียบกับซื้อป้ายแดงเนาะ
คุ้มมาก โอ้โห ก็ดูสภาพสิจ้าน้องยาดูสิ ใหม่กิ๊บยังกับ 4,000โลอย่างเงี้ย
แถมยังแต่งมาแบบว่าสุด
ชุดแต่งแบบแต่งขนาดเนี้ยแล้วเขาเลือก combination ได้ดีอ่ะ คือเลือกเราออกผู้ดีมากเลยอ่ะ ออกทรงรวยอ่ะ นึกออกปะเป็น Crayon ดำอย่างเงี้ยนะคะ แล้วยังมี warranty ด้วยอ่ะ เราประหยัดไป 6-70%ไม่ซื้อคันนี้ก็ไม่รู้จะซื้อคันไหนแล้ว จริงๆ ค่ะ
ๆทาง YouTube นะคะ ทางบ้านทาง YouTube ถามมาว่าลำโพงของตัว Porsche ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณนิ้ง
ตัวนี้เป็น Bose นะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเสียง Bose ค่ะ
เครื่องเสียงแรงได้ใจแน่นอน
ใช่เลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับมือถือ Apple CarPlay อะไรต่างๆได้
ประมาณนี้เลยค่ะคุณนิ้ง
โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นนี่นะคะบอกเลยว่าเปิดฝาท้ายให้ลูกค้าดูหน่อยเนาะ เปิดฝาท้ายให้ทางบ้านดูนิดนึง ไหนๆ เราเป็นตัว Sport Turismo นะคะ จุดเด่นของเราเนี่ยจะอยู่ที่บั้นท้ายแล้วก็พื้นที่เก็บของนะคะที่มากกว่านะคะ เดี๋ยวนะตัวเองตรงไหนนะ โอเค นี่ ตัว Sport Turismo ก็จะมีพื้นที่เก็บของกว้างใหญ่อลังการกว่าค่ะ แล้วก็ใครที่เป็นสายขนสายเดินทางต่างจังหวัดเดินยาวเดินไกลอะไรยังไงก็ happy ได้เลยนะคะ
โอ้โหที่นั่ง
กับความ
ข้างหน้าก็สบาย เก็บของก็ได้เยอะอีก
ใช่ ข้างหลังก็สบายนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะ โลโก้มีความเขียวนะ ตามสไตล์ของ e-hybrid นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ พลาดไม่ได้แล้วล่ะ ต้องตอนนี้แล้วล่ะ แล้วก็สเปคนี้ราคานี้ต้องบอกเลยว่าสงวนสิทธิ์ให้กับท่านที่มาก่อนเท่านั้นนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าขายไปแล้วแล้วบอกว่าให้คุณเน้งอะเสกพานา
หรือว่าให้ไปหามาอีกคันหนึ่งอาจจะยากแล้วนะ
นะ อีกคันนึงเนี่ย เอาสเปคนี้เลยนะคุณเน้ง Sport Turismo นะ เอาสี Crayon option อย่างเต็มมือเดียว AAS แล้วมีวอลด้วยนะคุณเน้งนะ โอ้โห คุณขานจะไปเสกจากไหน เพราะฉะนั้นนะคะลอยมาเสิร์ฟถึงตรงนี้แล้ว จัดไปค่ะ จัดไปอย่าให้เสียนะคะเบนซ์มอเตอร์มอลของเราเปิดทำการทุกวันค่ะ 9 โมงถึง 6 โมงเย็น แต่หลาย ๆ ท่านเนี่ยบอกเลยทุกวันนี้นะ ปี 2025 เราเนี่ยนะคะ สามารถโอนจองได้ก่อนเลยนะคะ เพื่อล็อกสิทธิ์ บางท่านอยู่จังหวัดไกล ๆ ไม่อยากจะมาได้เลยสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านค่ะนะคะ
ทางบ้านถามพอดีเลย
เพราะฉะนั้น
ว่าเปิดทุกวันไหมถ้าจะมา
เปิดทุกวันพอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สอบถามกันเข้ามาก่อนได้ที่ 0929245641 หรือ Line Official ตามที่ใส่ไว้ให้ในแคปชั่นนี้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆสำหรับทุก ๆ ยอดวิว ยอดไลค์ ยอดแชร์ แล้วก็ YouTube Comment ที่พิมพ์เข้ามาสอบถามแล้วก็คุยกันนะคะ พบกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงกับทีมที่ปรึกษาการขาย และพบกับเน้งในเวลาบ่ายโมงตรงอีกเช่นกัน ทุกวันจันทร์พุธศุกร์